แต่อีตูนมัน
โอ้ยมาแดงเต็มมา
มาซื้อแหว่พี่น้องมื้อนี้
แต่อีตูนซะ
กูก็บ่เบิ่งอีดีกู
บ่ได้เบิ่ง
โอ้ยเต็มเบิดโตมา
<laughs> บ่แรงกัด แดงสม
เอาออกให้มัน เอาออกให้มันเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงลูก
มาซื้อแหว่ไปเลี้ยงมื้อนี้
บ่ย่านบ่ย่าน โอ้ยแต่อีตูน
มาซื้อสี่โตพี่น้อง สี่โตห้าพันบาท ตกเป็นเงินไทยห้าพันบาท เงินกีบก็ สองล้านห้าพี่น้องพอซื้ออยู่บ่ แบะสี่โตตัวนี้เป็นแบะ เม ได้ลูกหนึ่ง ว่าถือผ้าว่า ถือผ้านุ่มไข่คือสิแม่น แบะแม่สอง ตัวนี้แบะแม่สาวตัวนี้ ยังหลายอยู่บ่ ซุ่มหน่อยนี่เป็นแบบเทิก <laughs> โดดเก่งอยู่ดิ
เอาออกซอยแน่
เออ
หลายแต่อีตูนมัน
แต่พอมันห้องมากก็คือห้องแท้
ปูใกล้ๆกันก็ได้
บ่ป้าไปขอกระไรผ้ากันออกมายังหมูแดงโจมา
เนี่ยมัน ผูกมากระหลายเฮ้ยอยู่ก้อนอีกเอ้ยคัดนะ
ปลูกบางเสาเลยนะ
หมูแดงครบ
อู้
ออกมามื้อเช้า
เป็นชั่วโมงเหมือนบ่จัก อุ้ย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 เฮ้ยอยู่ก้อนนี่บอกกระหลายออกให้นะ ตูนมัน
หมูแดงส้ม แดงส้มกัด
อืมแดงชมกัดมัน
เอาไปเลี้ยงลูกบ่ต้องย่าน นี่นี่แถวขานี่โอ้ย
มีอีหยัง
เห็นบ่ นี่ ไว้ดี ยามเช้าหากะตื่น เห็นแบะบ่ลูกเห็นบ่แบะหน่อย
พ่อมัน
อา
จำจำโดน่เอาให้มัน
<laughs>
ไอ้หมูสุกนี่ก็ได้
โอ้ย
ตัวน้อยนี่บ่เคยผูกเลยนี่เนาะ
บ่เคยปลูก
บ่ได้ผูกร้องไปน้ำแม่มันบ่ผูกก็ได้ร้องมันบ่มาร้องก็อยู่น้ำแม่มันถ้าสิผูก
ตัวใหญ่สองตัวเออเคย
เออบัดไปฮอดมันก็แก้ออก
ยังตัวเนาะ เออบ่ตาบาจะปาตัวพ่อมันคือมันเคยตัวมันอยู่ก็หันไป
สี่โตพี่น้อง
มันเคย
ถือผ้าว่าตัวนี้
จะซื้อเบิดสองนะป้าอ่อนตัวนี้แก่ได้
มันก็บ่อยากให้ลูกกินนมเลยได้
<laughs> บ่ให้ลูกกินนม
หมายขั้นใดถือผ้าก็ดีแล้ว
<laughs> นี่ถือ
ว่าที่จะเป็นคือตัวนั้นว่า
ถือปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นี่ตัวนี้จังว่า
ซื้อเมื่อน้ำเขาว่ามาถือผ้าสุดท้ายว่าโบแมน <laughs> หากับว่าถือผ้าบางหนึ่งนี่
เออ
ซื้อเลยหาหกเดือนหากับถือผ้า
โอ้จะ ซื้ออีกบ่
อ่าซื้ออยู่นลานสองโต ซื้อซ้ำนี่คือกันเนี่ยสองโตซ้ำ
มึงมึงมึงในป่ากับเมีย อันนี้อันซื้ออีดีแบบว่าตัวน่ะเบิ่งเบิ่งนุ่มมันกระจากแบะ
เออ ตัวนี้ถือไฟดิ
เขากัดนี่กัดนี่แหละในตัวนี่แหละ
อ๋อเขาเกาะไง
ลูกเขาของ
เด้แว่น้อยแว่น้อยลูก
ว่างแล้วฮะ นี่คือมันที่มือ
เป็นบ้านคือของยาป่อนเด้มาลาอหย่างก็ มันนั่นน่ะมันโตน
ดึงไปจังไหน
พาดคอไว้
หัว
<laughs> เออเออหมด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 
ดึงไปจังไหนกูหรืออูมึงหรือเป็นผู้ดึงแกไปอยู่
หาออกให้มัน เออ
เฮ้ยจะมันหองดัง
ควร จะเป็นเสียงดัง
ไฟฟ้าถ่ายครับ
โอ้ยหมดหมด
ตัวนี้มันเศร้าหองแกได้มัน โมอูมันมันเหลือเศร้าหองอย่าพา
อืม
จ้า
ตะกี้แปดเก้าโตไปเลย
อ่า
หมากัดแน่
ไปทางไหนเบิด
ขายน้ำเหรอ
ขายนะ
เอามา
ขาย เวียดเวียดหมด
เกียดบักเทิกพ่อแม่มันนี่แหละ บักเทิก
เทิกไงขาย
แต่อีโตนผูกเบิดสี่โตมันสิว่ามีแต่กูผู้เดียวบ่
เอาบ่ผูกกับบ่จับบ่ได้นะฮะ ต้องบอกว่าจะไปใช้ได้ยายนั่น
เออเออนี่ผูกให้ ถ่ายให้น้าบ่าวก่อน
แตน้อยโซ่โตบ่เคยผูก
เออเมื่อก็ปล่อยโดดมันก็อยู่น้ำแม่มัน
อะ
ลูกมันแต่ว่าผูกแน่ต้องเคาะให้มันเคย เอ้า จามเอาวัดของจามเอา
อ่ะไปยืนถ่ายให้พ่อ อ่ะจับไปพ่อ จับไปพ่อเด้อลูกได้หันถ่ายให้ค่ะ
ดูว่าไทย
เอา แต่อีตัวตัวนี้ ยูมันกัดอยู่บ่นี่
กัดอีกบ่
ตัวใหม่ได้พี่ตัวมันกัด
ตัวอะไรตัวนั้นบ่
อ่า
ตัวนี้ก็มีมาจาก
แบบน้ำแมนพี่ก็มีคือกัน
ตัวนี้ลูกมันนี่นี่นี่ลูกตัวแดงนี่
โอ้
นี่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 ตัวนั้นหันแม่มันตาบอดวัดซองกูกับคาย บัดนี้มีอีกลูกแม่ตัวหนึ่ง
เป็นยังจากตาบ่
พวกน้ำซาจักขันปัวก็เศร้าอยู่ดอกเขาจะว่าหยามมาใบกะโลนแก้ใส่ก็
ห่วยจะว่าลูกมันก็สินำแนวว่าจาก
มันนะ บอดคือกันก็พ่อไอ้ต้อยบัดนี้แล้วหยามพักกะโลนใส่เกลือเป่าแล้วก็เศร้าโอเวะแล้ว
โอ้
เบกูผาบ่ได้เฮ็ดของกูบ่จักกูก็ขายโลดขายไอ้ต้อยหั่นเด้
จ่ายเงินวะเนี่ย สองล้านห้าแสน
บาท
<laughs>
หนึ่งสอง เก้าสิบ
นับเอาได้ย่านบ่ครบ
บ่ได้ได้นะ
บ่ครบกับต้นเด้อได้นี่
โตนก็โตนนะลูกจะอยู่ต่างประเทศ
นับได้นับได้ อ่า
ได้ เอา เออเป็นค่าน้ำมันรถมา
ค่าน้ำมันรถ
ขอบใจขอบใจ
โอ
เออ้
ขอบใจขอบใจ
เอาไปออกแม่แพ้ลูกเด้อลูกเด้อ
ได้ไปฝากไปคู่เด้อ
อืม
กล้วยมา
เบิดคักแม่นบ่แวะจ้ะมันเบิดเลย
เอากูถือกล้วยมาดิกูเอาแหวะออก
โอ้
ว่าเสียนี้กะ ถ้าเอาไปที่จะไปกิน
ไปไปเมื่อไป
เลี้ยงสามเดือนมันก็ใหญ่ได้แบบเธอมัน
อะไรมาเด้อ บ่โหลดตีเนาะผูกจำ
เป็นคือของยาก่อนหัน มันเจียวมาให้ยาก่อนก็มันโดดเสือกอัน พากรไว้ตายซ้ำ
ไปฮะเดินทางกลับพี่น้องกันไปส่งอยู่หน้านะสาว มาถึงหน้านะสาวแล้วพี่น้องมาก็ได้มาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักแล้ว หลายขนาดพี่น้อง เราเห็ดใหญ่ดี นี่มีแต่ผักว่าได้นี่ปลูก นี่กับบักถั่วบักแตงพี่น้องเอ้ย ปลูกเพื่อขาย เราอยู่หน้าเนาะ อยู่หน้าเดี๋ยวมีน้ำบาดาลใส่ โอ้งามอีดีพี่น้องเบิ่ง บักแตงเนาะ บักแตงนี่ตัวนี้บักถั่วพี่น้อง กำลังใส่ขาง ทำสีคล้ายแล้วนะนี่ พืชผักช่วงนี้ก็ราคาก็ยังแพงอยู่เด้อพี่น้อง นี่เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอกพี่น้องมีแต่ฝุ่น ฝุ่นคอกอย่างเดียวนะมีแต่ขี้งัวขี้หมูเพราะว่าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงแบะ แต่มื้อนี้ก็เอาแบะมาให้อีก นี่ก็ผักหอม ผักหอมนี่กิโลหนึ่งช่วงนี้ก็ ห้าสิบพันกีบพี่น้อง ลงราคาเนาะบ่คือช่วงยามฝนช่วงยามฝนกิโลหนึ่ง กิโลละแสนกีบ มาช่วงนี้คนปลูกหลายก็ ลงมากิโลละห้าสิบพัน แต่ว่าเราปลูกนี่ มันหยบตายเบิดพี่น้องเอ้ย จะมันเกิดจากหยัง ผักหอมเกิดขึ้นมาทำอิฐงามๆเนี่ยนี่แหละงามๆแล้วก็หยบลงเลย มาไปถือผักหอมเบียดว่าซั่นผักหอมเบียดนี่มัน มันราคาก็บ่แพงแต่ว่าบัดมาปลูกเกิดงาม ไหลประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ตาย หยบลงเบิดพี่น้องเป็นจั่งซี้ เปื่อยของบ่กี้ก็เป็นคือกันพี่น้อง เปื่อยคือกัน หยบลงเปื่อยลงเป็นคือแบบ แมงจอ เป็นหากเปื่อยหากหยังนะเป็นเสือล่าเสือหยังจั่งซี้บ่ เปื่อยลงเบิด แต่ว่าเราก็ได้ขายแล้วพี่น้องเอ้ยลกขาย เพราะว่ายามมันเปื่อยเบิด สิเอามาปลูกใหม่ คันใช้เป็นพันธุ์ของของไทยหั้น จะราคาแพงตกกิโลละ สองร้อยกว่าบาทพี่น้อง สองร้อยกว่าบาทมันก็แสนกว่าแสนปลายเนาะ ก็สิบ่ตายว่าซั่นแต่บัดนี้เป็นพันธุ์เบียดกิโลละ บ่ฮอดร้อยบาทพี่น้อง ก็เลยตายแนวนี้
ผู้นี้ที่เนาะตัวเฮาบ่ได้ปลูกเนาะ
แห่ตัวนี้จะคือปลา ปลาเสือกมัน ลงบ่ โอ้ตัวน้อยตัวน้อยอันบ่ผูกบ่
มันหนาจะมาเหมือนกัน
เออคือสิไปนำแม่มาให้
ปลูกไว้นี่แล้ว
นี่แหละแถวนี้แหละเนาะ
เดี๋ยวผูกบอลหมดเด้อตัวน้อยอันก็ผูกใส่บอลหมดแล้วผูกไว้อันก็ แต่อีตัวมันห้อง มันก็ซื้อกะลิงซื้ออย่างมาให้มัน เอาเหี่ยวเหี่ยวไปนำ เอาตาย
แบกคอกเสี่ยวกันตัว
อ่ะเอาเดียวกันเบิด อยู่น้ำกันสี่ตัว ใบคามจะสิมันก็กินเลยเนาะ ไหนเวะมาสี่ตัวพี่น้องเอ้ยมัน มันเดี๋ยวลองเอาใบคามมันกิน ยังกินนุ่มอยู่
มันบ่ให้กินแล้วนะ
อืมมันก็บ่ให้กิน
มันมานบ่จัก โอ้มันสิบ่นั่นบ่จัก
ไป เออมื้อนี้ก็เอาแหวะมาให้นะสาวเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้แหละจบภารกิจเท่าไหร่ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี